ทีนี้มันมามันมีประเด็นหนึ่งนะการให้สัมภาษณ์ของแม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบันเนี่ย
ครับ อืม
ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเกี่ยวกับ
ครับ
ปราสาทคนา
คณาอ่า
นะอ่า คือ มันมีการโค้ดคำพูดของท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทวีรยุทธ์ลักษิณ
อืม
ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็มีตอนหนึ่งท่านก็พูดว่าปราสาทคนาเนี่ยที่อยู่ที่กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับในเรื่องของการที่จะต้องสำรวจร่วม การจัดทำหลักเขตแดน F ตาม เอ็ม โอ ยู ต่างคนก็ต่างอยู่ในพื้นที่ของใครของมันยังไม่มีใครครอบครองยังไม่มีใครควบคุม
อืม
ประโยคนี้แหละครับที่ทำให้ คนจำนวนหนึ่งบอกมันมันไม่ใช่นะครับท่านแม่ทัพนะ คนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยโดยเฉพาะคนในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับ
อ่า
นักข่าวเข้าไปถามผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง นะผู้ใหญ่บ้านแนงมุดหมู่หนึ่งตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะคือนายวีรวัฒน์พันศิลป์ เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เขาบอกว่าเนี่ยเขาเข้าออกปราสาทคนามาตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่น
อืม
อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบอกว่าตั้งแต่ก่อนปีห้าสี่เนี่ยประชาชนสามารถเข้าไปเที่ยวปราสาทคนาได้ แล้วก็ไม่พบว่ามีทหารเขมรเข้ามาอยู่ในบริเวณนั้น แต่หลังจากการสู้รบเมื่อปีห้าสี่ก็เข้าไปไม่ได้อีกเลย
อืม
พอเข้าไปทหารบอกว่าฝั่งเขมรไม่ให้เข้าไป ตนก็อยากรู้ว่าปราสาทคนาที่อยู่บนพื้นที่อธิปไตยของไทยทำไมคนไทยเข้าไปไม่ได้ ทำไมแม่ทัพภาคที่สองว่าไม่มีใครครองและรอสำรวจร่วมแต่ทำไมคนไทยถึงไปเที่ยวไม่ได้ รวมทั้งทหารไทยแต่ทหารเขมรกับคนเขมรขึ้นมาเที่ยวได้ ไม่เหมือนปราสาทตาเมืองธมและปราสาทตาควาย หลายคนก็อยากเข้าไปดูว่ามีปราสาทคนาอยู่ตรงนั้น เจ้าหน้าที่ไทยเราก็ไม่ให้เข้าบอกว่าเขมรไม่ให้เข้าไปมันมีฐานทหารอยู่บริเวณตัวปราสาท ก็เลยอยากฝากกองทัพว่าเอาแผ่นดินไทยตรงปราสาทคนาเอากลับคืนมาให้ได้
ครับ
อีกข้อสังเกตที่บอกว่าเป็นพื้นที่ร่วมทำไมเขมรสามารถสร้างบันไดเป็นพันๆขั้นขึ้นมาได้แต่ฝั่งไทยไปถึงแค่แหล่งน้ำโบราณหนองคันนาซึ่งเป็นสระใหญ่ขนาด
อืม
แปดถึงเก้า ไร่แต่ไม่สามารถเข้าไปที่ตัวปราสาทที่อยู่ห่างจากหนองคันนาเข้าไปประมาณไม่เกินสองร้อยเมตรได้ทั้งๆที่อยู่บนสันปันน้ำฝั่งไทย
อืมครับ
นี่อันนี้ก็เป็นเป็นมุมหรือเป็นข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาบอกเขาเคยไปมาตอนหนุ่มๆแล้วก็เคยเข้าเดินออกไป
อ่า
เป็นปกติเลยไม่มีปัญหาอะไรก่อนปีห้าสี่แต่หลังปีห้าสี่เนี่ยเข้าไม่ได้
อ่าครับ อืมสันดานเขมรนะสรุปง่ายๆไปดูความเห็นของคุณนันทิวัฒน์สามารถนะครับซึ่งเคยเป็น รองผู้อำนวยการสำนักข่าวแห่งชาติมาก่อนนะครับ พูดถึงปราสาทคนาที่ว่านี้คุณนันทิวัฒน์บอกว่าปราสาทคนาปราสาทขอมเล็กๆในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ภาพถ่ายที่ได้มาเนี่ยนะครับจะเห็นสภาพที่ยังไม่มีการบูรณะ ต้นไม้ขึ้นรกไปหมด ตัวปราสาท เป็นการสร้างด้วยการก่ออิฐกำแพงปราสาททำจากศิลาแลงจะเห็นภาพถ่ายเครื่องเคารพของศาสนาฮินดูที่ล้มภาพทับหลังที่ตกอยู่ที่พื้น มีคนไทย ใจถึงจะบุกเข้าไปปักธงชาติไทยที่ปราสาทคนาแต่อยากจะฝากความห่วงใยมันอันตรายมาก ถนนทางเข้าปราสาทน่าจะยังไม่มีหรือถึงมีอาจจะไม่มีไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของเราต้องเป็นของเราอยู่ดีพูดแบบผู้นำเราจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว ต่อเนื่องกันไปนะครับกับเรื่องนี้ที่เพจของดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมนะครับซึ่งพูดถึงเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อให้ไทยกับกัมพูชาไม่ต้องรบกันต่อไปเพราะฉะนั้นต้องยกเลิก ส่วนคุณเอ็ดดี้อัสดางครับ บอกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ กับคำถามใหญ่ของประชาธิปไตย ใครควรจะเป็นผู้ตัดสินเรื่องความมั่นคงของชาติ ระหว่างการปัดภาระให้เสียงส่วนใหญ่ซึ่งเป็นประชาชนที่ไม่รู้กับรัฐบาลที่ประชาชนเลือกตั้งให้มาทำหน้าที่แทนประชาชน เมื่อประชามติตั้งอยู่บนความไม่เข้าใจของประชาชน จะกลายเป็นเดิมพันใหม่ของรัฐบาลอนุทิน เกมเสี่ยงของประชามติ เอ็ม โอ ยู เมื่อความไม่รู้กลายเป็นเสียงข้างมากอันนี้เป็นหัวข้อนะครับ อธิบายความกันอย่างนี้ครับ การทำประชามติเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ ในประเด็นที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจข้อเท็จจริงเชิงลึก การทำประชามติแบบนี้เนี่ยอาจจะสร้างปัญหามากกว่าการแก้ปัญหานะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนทางกฎหมายระหว่างประเทศต้องอาศัยความรู้ด้านแผนที่ด้านเส้นเขตแดนและก็หลักสนธิสัญญาซึ่งแม้แต่นักวิชาการยังถกเถียงกันเองหากรีบทำประชามติโดยที่รัฐไม่สามารถให้ครอบข้อมูลรอบด้านทันเวลาผลลัพธ์ที่ได้มันจะสะท้อนความเข้าใจผิดหมู่ มากกว่าฉันทามติที่มีเหตุผล กลายเป็นการผลักภาระการตัดสินใจเรื่องความมั่นคงของชาติไปให้ประชาชน แทนที่รัฐบาลจะกล้าตัดสินใจในฐานะผู้บริหารประเทศอย่างมีข้อมูลและมีความรับผิดชอบ ขอฝากเอาไว้ว่าในที่สุดประชามติจะกลายเป็นเครื่องมือ เสี่ยง เครื่องมือเลี่ยงความกล้านะครับเมื่อ เอ็ม โอ ยู ควรถูกยกเลิกด้วยเหตุผลไม่ใช่ด้วยคะแนนเสียงโดยสรุปเนี่ย
อืม
นะครับพี่กองครับ
ครับ
คุณจะไปถามประชาชนเขาทำไม
ก็ เรื่องนี้นะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ยนะ
เออเสียคะแนนนะเนี่ย
คือมาดีๆนะ
เออ
ตอนแรกมาดีๆเพราะว่าท่าทีต่อเรื่อง เอ็ม โอ ยู ต่อเรื่องปัญหาชายแดนก่อนมาเป็นรัฐบาลนี่
ครับ
เอ่อเอาพูดตรงๆก็คือเข้าตาชาวบ้านอะนะเอ่อไปทางเดียวกับประชาชนนะแต่พอแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
ไอ้นโยบายนี้คือแถลงต่อสภาด้วยนะ
อืมครับ
เออ เมื่อวันอาทิตย์นิด้าโพลทำโพลออกมา
อ่าว่าไงฮะ
พีรพัฒน์ได้อ่านใช่ไหม
ยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้อ่านไม่เห็นอืม
เรื่องเอ็มโอยู เนี่ยนะเขาไปถามประชาชนนะกลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะตามหลักการวิชาการเขาเนี่ย
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนไม่เข้าใจเรื่อง เอ็ม โอ ยู
อ้าวเราจะทำต่อทำไม
เออ คือพอไม่เข้าใจปุ๊บคำถามก็คือว่าเหมือนที่คุณเอ็ดดี้ถามเมื่อเช้าผมก็ถาม
อืม
เราจะไปให้ประชาชนตัดสินในเรื่องที่ประชาชนเองก็ไม่เข้าใจ
อ่าผมก็ไม่เข้าใจครับ
เออ
อันนี้สารภาพตามตรงนะครับ
คือคือเรื่อง เอ็ม โอ ยูเนี่ย
รายละเอียดมันเยอะมาก
มันมีรายละเอียดมันเป็นเรื่องทางเทคนิคถูกไหมไอ้สี่สามว่าเขตแดนทางบกสี่สี่เขตแดนทางทะเลแต่มันไม่ใช่แค่นั้นไง
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า อ่า มีอีกมีอีก
มันมีว่าถ้าคุณต้องไม่ไปปรับเปลี่ยนภูมิประเทศนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแนวเนี้ย
อืม อืม อืม
คือรัฐบาลต้องกล้าตัดสินใจโอเคเป็นการตัดสินใจบนข้อมูลคุณจะหาข้อมูลจากไหนก็แล้วแต่นะมีตั้งกรรมการกรรมาธิการอะไรก็ว่าไป
อ่า ครับ
แต่จะโยนให้ประชาชนจะมาอ้างหลักการประชาธิปไตยแบบหล่อๆแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แบบนี้นะถ้าทุกเรื่องต้องทำประชามติหมดเนี่ยกลับไปเป็นประชาธิปไตยทางตรงแบบสมัยกรีกเนี่ยนะ มันก็ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวไม่ไหวนะครับเอาง่ายๆคือเรื่องนี้
เออ
เชื่อว่าทางรัฐบาลเนี่ยรู้ข้อมูลดีอยู่แล้วโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศ
อืม
ก็ฟันธงไปเลยสิครับ ยกเลิกหรือไม่ยกเลิก
อ่าเพราะอะไรอธิบายกันให้ได้
อ่า ถ้าไม่ยกเลิกผมก็จะไม่เลือก
อืม
แต่ยกเลิกผมก็จะเลือกแล้วก็มีหลายคนที่จะเลือกพรรคภูมิใจไทยเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าท่านยกเลิก
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ภายใต้มติของคณะรัฐมนตรีทุกอย่างจบ
อืม